สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของโหมด Tower Defense ความยาก 2.0 นะครับ ก็ลองทำดูบ้างนะ อันนี้จะเป็นด่านใหม่ด่าน 6 นะครับ เริ่มมา wave แรกก็วางตัวปั๊มเงิน 2 อัน แล้วก็ป้อมน้ำแข็งกับป้อมน้ำนะครับ อย่างละอันทั้ง 2 ด้าน ด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ วาง pattern ตามนี้ได้เลย อันนี้คือป้อมผมเลเวล 8 เนาะ แนะนำว่าให้ป้อมเลเวล ขึ้นเลเวลตันให้หมดละกันเพื่อความชัวร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น 12 ป้อมนะครับผม โอเค นี่คือ wave แรกไม่ยาก เป็น wave ปั๊มเงิน โอเค คราวนี้มา wave ที่ 2 นะครับ ก็ ขายตัวปั๊มเงินออก แล้วก็เดี๋ยววางเป็น ป้อมน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม อันนี้วางป้อมน้ำแข็ง ซ้อนแล้วก็วางเป็นป้อมน้ำแทน ป้อมปั๊มเงิน เรียบร้อยสำหรับเว็บนี้ไม่มีอะไรมาก โอเค คราวนี้พอ wave ที่ 3 มันจะเริ่มมีศัตรูมาตรงกลางแล้ว เดี๋ยวเราต้องวางตรงกลางด้วย อันนี้ผมเปลี่ยนป้อมปั๊มเงินเป็นป้อมที่ buff damage นะครับ เป็นป้อมใหม่ แล้วก็ตรงกลางจะวางเป็นน้ำแข็ง 2 กับน้ำ1นะครับ คือป้อมน้ำกับน้ำแข็งมันโกงอะ มันโกงตรงที่ว่ามันทำ damage เป็นหมู่ แล้วก็ มันไม่ต้องมากังวลเรื่องที่ว่า มันจะยิงซากศพอะไรมากนะ อันนี้ก็เปลี่ยนของปั๊มเงินเป็นน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนป้อมน้ำมัน1เป็น ตัว buff damage โอเค คราวนี้ wave สุดท้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนนิดนึง ก็จะขายป้อมน้ำแข็งฝั่งตรงนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนป้อมน้ำแข็งตรงกลางเป็นป้อมน้ำอันหนึ่ง แล้วก็ มาวางป้อมน้ำแข็งนะครับ ซ้อนหลังตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวศัตรู wave นี้เนี่ยมันจะมีตัวน้ำแข็งมานะครับ damage มันจะไม่พอ ต้องเอาป้อมมาวางเพิ่มอันหนึ่ง โอเค ก็เรียบร้อยละ คราวนี้มาด่าน 5 นะครับ ด่าน 3 ทาง ก็เดี๋ยวเริ่มมาเล่นคล้ายๆเดิมเลยก็คือวางตัวปั๊มเงิน ฝั่งละ 2 อัน แล้วก็ป้อมน้ำกับน้ำแข็งนะครับ ฝั่งละอัน เว็บที่ 2 ก็ วางตรงกลางนะครับ ป้อมน้ำอันหนึ่งกับป้อมน้ำแข็งอันหนึ่ง แล้วก็วางป้อมน้ำอีกฝั่งละอันนะครับ เว็บที่ 3 ก็เปลี่ยนเอาป้อมปั๊มเงินออกนะครับ เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแทน เอาน้ำกับน้ำแข็งนะครับ Wave ที่4นะครับก็เปลี่ยนป้อมตรงกลางนะเปลี่ยนเป็นป้อม buff นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลย pattern คล้ายๆกันเลย ก็จะเป็นป้อมน้ำกับน้ำแข็ง ฝั่งละ2อันนะแล้วก็มีป้อม buff ฝั่งละอันนะครับ ส่วนตรงกลางก็ยังเป็นน้ำกับน้ำแข็งเหมือนเดิมอยู่ คราวนี้ wave ที่5นะครับมันมีอบิทเมจธาตุไฟมาคือตรงนี้ผมคิดว่าเล่นแต่ละรอบเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ พอมันมีอบิทเมจธาตุไฟมาก็ต้องเปลี่ยนป้อมเป็นป้อมไฟ นะครับ เอามาทำลายเกาะมัน โอเค แล้วก็ wave สุดท้ายนะครับ มันจะมีพวกตัวใหญ่มา แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมควรจะขายป้อมตรงกลาง2อันทิ้งนะ แล้วก็ เอาป้อมน้ำแข็งนะครับ มาวางซ้อนทั้งสองฝั่ง ซ้อนหลังจากไอ้จุดที่เป็น5อันที่มันอยู่กับจุกกันเนี่ย เราเอาป้อมน้ำแข็งอีกอันนึงมาวางซ้อนด้านหลังตรงใกล้ๆที่ผมยืนก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางที่เป็นน้ำกับน้ำแข็งแล้วจริงๆขายออกก็ได้ นะครับ มันจะ safe กว่า แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ผ่านได้เหมือนกัน โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay นะครับผม ยังไงถ้าใครจะเติมเกมถูกๆ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีแฮ็กไม่มี refund นะครับ บริการดีบริการไวผมก็แนะนำร้านนี้นะ เพราะว่าผมก็เติมมาตลอด เติมประจำนะครับ ไว้ใจได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ยังไงถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ